ครับตอนนี้สถานการณ์โควิดก็เริ่มผ่อนคลายนะครับ มาตรการในการที่จะให้ ประชาชนได้ไปมาหาสู่กันได้นะครับ ในช่วงนี้ก็ ภาคกลางวันก็ให้มีการเดินทางไปมาหาสู่กันได้ เริ่มผ่อนคลายลงคือประชาชนเริ่มจะคุ้นเคยกับเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ ตอนนี้ก็มีการเข้าออกของทางวัดป่าห้วยลาดก็มี ผู้เข้ามาสักการะบูชา ที่วัดค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะครับ นี่คือบรรยากาศของการเดินทางของประชาชนที่เข้ามากราบสักการะบูชา และก็ร่วม โมทนาบุญในการบำรุงศาสนาและวัดวาอารามมากขึ้นนะครับ ตอนนี้บรรยากาศของทางวัดป่าห้วยลาดก็ มีคนมาท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น หลังจากที่ทางรัฐได้ผ่อนคลายสถานการณ์โควิดเพิ่มมากขึ้น คนไปมาหาสู่กันเยอะขึ้น ร้านค้าร้านขายร้านอาหารก็มีการนั่ง รับประทานอาหารกันเพิ่มมากขึ้นทำให้การเงิน การค้าขายได้มีเงินสะพัดเพิ่มมากขึ้น นี่คือเป็นจุดที่ค่อนข้างจะมีการผ่อนคลายทางด้าน ความรู้สึกและอารมณ์ของเจ้าของธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือทำให้การหมุนเวียนของการเงินสะพัดมากขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการ ธุรกิจในการพัฒนา สภาพของแต่ละ ร้านแต่ละ ธุรกิจเพิ่มมากขึ้น อันการเดินทางไปมาหาสู่ก็เพิ่มมากขึ้นช่วงนี้ รถลาก็มากขึ้น นะครับในช่วงวันหยุดก็ ไม่ว่าจะรีสอร์ทที่พักโรงแรมต่างๆก็มีคน เพิ่มมากขึ้นในบริเวณของวัดป่าห้วยลาด ตามรีสอร์ทที่อำเภอภูเรือก็ มีคนมาพักมันศุกร์เสาร์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มจะผ่อนคลายดีขึ้น นะครับทำให้ธุรกิจก็เดินหน้าไปได้บ้างนะครับถึงไม่มากก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีขึ้นนะครับ บรรยากาศต่างๆก็เริ่มผ่อนคลายกันมากขึ้น อันช่วงนี้ก็คนที่เข้ามาท่องเที่ยวในวัดป่าห้วยลาด ก็เริ่มที่จะคึกคัก มากขึ้นนะครับ